สวัสดีค่ะ วันนี้ เราจะมา ดูวิธีการให้อาหารไก่นะคะ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3นะคะ มีคนหลายๆคนนะคะ ชอบถามว่า เราจะให้อาหารไก่กันกี่มื้อดีนะคะ แล้วจะให้ขนาดไหนถึงจะพอดีนะคะ กับ จำนวนไก่ในแต่ละวันที่เราจะให้นะคะ อาหารที่เราจะให้นะคะ เราก็จะให้อาหารเม็ดนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยในรางเนี่ยนะคะ ก็คืออาหารหมดแล้ว นะคะ เวลาที่เราใส่อาหารนะคะ ไก่ ในโรงไก่นี้นะคะ มีทั้งหมด 53 ตัวนะคะ เราก็จะใช้ อาหารประมาณ 5 ถึง 6 กิโลนะคะ ใน 1 วันนะคะ ไก่ก็จะกินประมาณนี้นะคะ 5-6 กิโลนะคะ ไม่เยอะนะคะ เราจะแบ่งให้กิน 2ช่วงด้วยกัน นั่นก็คือช่วงเช้า นะคะ กับ ช่วงเย็นนะคะ เวลาเราจะใส่อาหารให้ไก่นั้นนะคะ เราต้องดูก่อนนะคะว่า ในรางนะคะ มีอาหาร เหลือมากน้อยเพียงใดนะคะ เนี่ยตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็ไม่มีอาหารแล้วนะคะ เขาก็อาจจะอยากกินแล้วนะคะ ตอนนี้ นะคะ แต่ว่า เราก็ยังไม่ได้ให้เขานะคะ ก็ต้องรอให้เขา อยากกินมากๆก่อนนะคะ ส่วนน้ำนะคะ น้ำเราต้องไม่ให้ขาดนะคะ น้ำต้องเต็มรางนะคะ แล้วเราต้องทำความสะอาดรางเป็นประจำนะคะ อย่าให้เศษอาหาร หรือ พวก ลูกน้ำนะคะ เกิดขึ้นเป็นอันขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ดูแลตรงนี้นะคะ สุขภาพของไก่เราก็จะไม่ดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ วิธีการให้อาหารไก่นะคะ การให้นะคะ ก็ เคยเห็นไข่ใช่ไหมคะ มีบาง เว็บไซต์นะคะ เว็บเพจนะคะ เขาก็จะแนะนำไว้ว่า นะคะ ก็จะประมาณ เท่าๆกับ ไข่2ฟองนะคะ เนี่ยนะคะ ไก่1ตัวจะกินประมาณ 1,000 ไม่ใช่ค่ะ 110 กรัมนะคะ 110 กรัม ก็จริงๆก็คือ ประมาณ 1 ขีดกว่าๆนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้เขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะให้เขา กิน ขนาดไหนถึงจะพอเหมาะกับเขานะคะ ไก่ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็อายุ นะคะ อยู่ที่1 ปีนะคะอายุ1ปีแล้วนะคะ1ปีกับอีก กี่เดือน2เดือนนะคะ เนี่ยตั้งแต่เอามานะคะตั้งแต่วันที่ 16 มีนา 2563 นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเริ่มให้อาหารไก่กันนะคะ เราก็จะให้ประมาณนี้นะคะไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ก็ตกประมาณ50 กรัมนะคะเพราะว่าเป็นช่วงบ่าย 3แล้วนะคะ เพราะว่าพอถึงตอนกลางคืนนะคะไก่ก็ไม่ได้กินแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีแสงสว่างนะคะเขาก็กินไม่ได้แล้วนะคะแล้วถ้าเขากินมากจนเกินไปนะคะ อาหารอาจจะไปอุดตันหรือทำให้เขาไม่ย่อยนะคะแล้วทำให้เขาเป็นโรคอ้วนได้นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการในการให้อาหารไก่นะคะ เราจะให้ประมาณนี้นะคะ ถ้าให้เยอะจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้อาหารบูดเน่าได้นะคะ แล้วก็ไก่ก็จะไม่กินนะคะ เราต้องให้พอดีพอดีนะคะ ถ้าน้อยเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ ไก่ไม่อิ่มนะคะ พอมันกินหมดมันก็ ไม่มีอะไรกิน มันก็จะเครียดนะคะ ก็จะไม่มีไข่นะคะ เราต้อง ถ้าจริงๆแล้วนะคะ เราก็ ต้องมาให้อาหาร ถ้า ระยะที่ดีก็คือต้องกระตุ้นให้มันกินอาหารนะคะ ให้มันกินอาหาร3เวลาก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเวลา แต่ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ เราก็ ให้มัน กินในช่วง เช้าก็เช้ามากๆเลยนะคะ ก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ อีกทีหนึ่งก็ประมาณบ่าย 3นะคะ ก็มา ให้ข้าวให้น้ำนะคะ อันนี้ก็ จะ ดีสำหรับไก่นะคะ อันนี้คือไก่ที่อยู่ในกรงตับแบบนี้นะคะ ถ้าอากาศร้อนมากๆนะคะ ไก่ก็ ไม่กินอาหารนะคะ นี่คือ การให้อาหารนะคะ วันนี้ ก็ เก็บไข่ไป ได้ไปทั้งหมด 42 ฟองนะคะ ไก่มีทั้งหมด 53 ตัวนะคะ ก็ แตกด้วยนะคะ ก็เลยเอาเฉพาะจำนวนที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะได้ประมาณ 42 นะคะ ส่วนตัวที่ อยู่ข้างล่างนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นไก่ตาบอดนะคะ ตัวนี้ก็ ไม่สบาย นะรอบที่แล้ว นะคะ เรามาดูนะคะ นี่คือ น้ำเต็มรางนะคะ อาหารก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะจนเกินไป นะคะ
ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ
กระตุ้นให้เขากินอาหารนะคะ
ทุกท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าเราจะให้อาหารไก่นี้ประมาณไหนนะคะ ก็คือ1ตัวก็ประมาณ110กรัมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ที่อยู่ในกรงตับแบบนี้นะคะ